ค่ะธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนกันไปถึงตอนที่ขุนแผนชนะศึก นะคะ ได้รับตำแหน่งเป็นขุนแผน นะคะพายแก้วชนะศึก ก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นขุนแผนแล้วให้ไปรักษาด่านที่กาญจนบุรี เหมือนกับขุนไกรผู้ซึ่งเป็นพ่อ นะคะ และการกลับมาครั้งนี้ พายแก้วก็ได้ภรรยาใหม่คนหนึ่งก็คือนางลาวทอง นะคะ พานางลาวทองเนี่ยมาที่บ้านของนางวันทอง นะคะก็เกิดการหึงหวงตบตีกัน นะคะ ในที่สุดขุนแผนก็พานางลาวทองไปทิ้งนางวันทองไว้ที่ บ้านของนางศรีประจันคือสุพรรณบุรี ขุนแผนก็กลับไปกาญจนบุรีบ้านแม่ นะคะ พอคิดถึงก็กลับมาใหม่ แต่สายไปแล้ว นะคะ นางวันทองได้ตกลงปลงใจเป็นเมียของขุนช้างตั้งแต่คืนนั้น ทั้งทั้งที่ถนอมตัวมาตลอด นะคะ เพราะคิดว่าสามีไม่รัก ขุนแผนพอเห็นนางวันทองนอนอยู่กับขุนช้างก็เกิดความโกรธก็ประกาศตัด นะคะก็ยกให้ ทีนี้ชะตากรรมมันทำให้ขุนแผน กับขุนช้างเนี่ย มาเจอกันอีก นะคะ เพราะสมเด็จพระพันวษาเนี่ยนะคะ ให้จมื่นศรีไปเอาสองคนนี้มาฝึกเป็นมหาดเล็ก นะคะ ฝึกเป็นมหาดเล็ก ก็เลยต้องมาเจอกัน และวันหนึ่ง ขุนแผนกับขุนช้างมีหน้าที่เฝ้ากำแพงเมือง นะคะ เป็นเวรนะ มีเวรเฝ้ากำแพงเมือง อยู่ด้วยกัน นะคะ แต่ในขณะนั้นขุนแผนก็ได้ข่าวว่านางลาวทองเมียของตนเนี่ย ป่วยไม่สบาย นะคะ ล้มเจ็บไม่สบาย ขุนแผนก็เป็นห่วงนางลาวทอง รู้สึกในหนังเขาจะเล่นถึงตรงเนี้ย ครูดูถึงตรงเนี้ยนะคะ เป็นห่วงนางลาวทองทำยังไง หงุดหงิดงุนง่านและอยู่ไม่ติดที่แล้ว ขุนแผนสังเกตการตลอด ก็เลยบอกช้าไอ้แผนเป็นอะไรเหรอ ขุนแผนก็บอกโอ้ยเมียเราไม่สบายอ่ะถ้าเมียไม่สบายก็ไปหาเมียที่อยู่ทำไม ไปเถอะเดี๋ยวทางนี้เราดูแลเวรให้ นะขุนแผนไอ้ขุนช้างก็บอกแบบนั้น ขุนแผนด้วยความเชื่อใจโดนหลายครั้งแล้วแต่เจ็บแล้วไม่จำ นะคะก็เชื่อขุนช้าง นะคะ หนีเวรไป พอหนีไปหานางราวทองปั๊บ บังเอิญบังเอิญสมเด็จพระพันวษาเนี่ย เสด็จผ่านมา ก็มองไม่เห็นขุนแผนก็ตรัสถามว่าไอ้แผนไปไหน ขุนช้างก็บอกว่าอ๋อขุนแผนเหรอ หนีเวรไปหาเมียแล้ว นะ หนีเวรไปหาเมียแล้วสมเด็จพระพันวษาก็เลยกริ้วว่าขุนแผนเนี่ยไม่เกรงกลัวอาญาอะไรเลย ในที่สุดทำไง สมเด็จพระพันวษาก็ออกคำสั่งให้ทหาร ไปลากตัวขุนแผนกับนางลาวทองมาเข้าเฝ้า พอตัวกลับมาเฝ้าสมเด็จพระพันวษาสมเด็จพระพันวษาก็ให้กักนางลาวทองไว้ กักบริเวณไม่ให้ออกจากวังไปไหนทั้งสิ้น แล้วขุนแผนก็ไม่ต้องมาเข้าเฝ้าด้วยไม่ต้องเข้ามาในวังด้วย แต่ให้ขุนแผนเนี่ยออกตระเวนด่าน ออกไปตระเวนด่านไปตรวจตราข้างนอกนู่นไม่ต้องเข้าเฝ้าไม่ต้องเข้ามานะคะขุนแผนก็ถูก ให้ตระเวนด่าน นางลาวทองก็ถูกกักตัว นะคะทางด้านนี้ขุนช้างก็อยู่กับใครนางวันทองเหมือนเดิม นะคะสุดท้ายทำไงเมื่อออกตระเวนด่าน ตระเวนด่านช่วงหนึ่งก็ไปเจอชุมโจร นะคะปล้นจี้ฆ่าชาวบ้านเขาหัวหน้าโจรชื่อว่าหมื่นหาญ เป็นคนที่ใจคอโหดเหี้ยม นะคะขุนแผนก็ต้องปราบโจรใช่ไหมก็ปราบ หมื่นหาญหมื่นหาญก็จะทำยังไงขุนแผนก็เก่ง ตัวเองก็พอมีวิชาอยู่บ้างแต่อยากได้ขุนแผนเนี่ยมาเข้าพวก หมื่นหาญมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งชื่อว่านาง บัวคลี่ นะคะชื่อว่านางบัวคลี่ นางบัวคลี่เป็นลูกสาวของหมื่นหาญเป็นผู้หญิงที่สวย นะคะ หมื่นหาญก็เลยให้นางบัวคลี่เนี่ย ยกให้เป็นเมียของขุนแผน นะนางบัวคลี่อยู่กินกับขุนแผนเกือบหนึ่งปี นะคะแต่หมื่นหาญก็ยังเอา ขุนแผนเป็นพวกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพราะทหารก็คือทหาร นะคะหน้าที่ของเขาคือปราบโจรรักษาความสงบเขาก็ยังปราบโจรอยู่อย่างนั้น หมื่นหาญก็บอกไม่ไหวแล้วไอ้แผนนี้ไม่ไหวแล้ว ก็เลยเรียกนางบัวคลี่เข้ามาแล้วถามนางบัวคลี่ว่าบัวคลี่ ระหว่างพ่อกับผัวมึงรักใครมากกว่ากัน ถ้าสมัยนี้ก็ต้องบอกว่ารักผัว ใช่ไหม อ่ะแต่สมัยนั้นบอกรักพ่อสิพ่อสำคัญพ่อเป็นบุพการีเป็นผู้เลี้ยงดูมาก็ต้องรักพ่อมากกว่า นะหมื่นหาญก็เลยบอกถ้าเองรักพ่อมากกว่าเองทำตามที่พ่อบอก นะคะเอายาพิษนี้ไปใส่ลงในอาหารเย็นนี้ ให้ผัวเองกินนางบัวคลี่ก็ทำตาม จัดสำรับกับข้าวอย่างดีแล้วก็เอายาพิษโรยๆนะคะพอถึงเวลาที่ขุนแผนกลับมาก็ตั้งสำรับชวนกินข้าว สมัยนั้นสามีก็ไม่ได้กินด้วยกันนะ สามีกินก่อนภรรยาก็แยกสำรับไปกินที่หลัง แต่ขุนแผนก็นั่งเอามือชุบน้ำนะ กำลังจะกินแล้วก็กินข้าวด้วยมือ พอจะตักใส่ปากปั๊บ นางผีพรายก็กระซิบ พี่แผนพี่แผน อย่าเชียวนะอย่ากินนะ เมียพี่ไม่ซื่อนะ ขุนแผนไม่เชื่อ ไม่เชื่อหรอเมียพี่ใส่ยาพิษไว้นะ ไม่เชื่อ อยู่กันมาจะปีแล้วจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะถ้าไม่เชื่อพี่ก็ลองสิ เอาข้าวเนี่ย ปั้น แล้วก็โยนให้นกมันกินเดี๋ยวพี่ก็รู้ ขุนแผนก็ทำตามนั้น ในที่สุดเมื่อปั้นข้าวเหมือนปั้นข้าวเหนียวอะนะคะแล้วก็โยนออกไป พอโยนไปปั๊บ นกกามันกิน พอนกกาจิตกินมันก็ลงมาชักเด็กๆๆๆในที่สุดก็ตาย ขุนแผนก็รู้แล้วว่าเมียไม่ซื่อ ทำยังไง นะคะเมียไม่ซื่อในที่สุด นะคะก็ไล่คาถาแล้วก็แกล้งทำเป็นว่าปวดท้องกินไม่ได้ให้เอาสำรับไปเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวขอไปพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะกลับมากินนางบัวคลี่ ก็เชื่อ พอเข้าห้องมาด้วยกัน ขุนแผนก็เอ่ยปากขอลูกจากนางบัวคลี่เพราะตอนนั้นนางบัวคลี่ตั้งท้องแล้ว นะคะตั้งท้องแล้ว นะคะก็บอกบัวคลี่ ลูกที่อยู่ในท้องอ่ะ พี่ขอได้ไหม นางบัวคลี่ก็บอกว่าจะต้องขออะไรก็มันก็ลูกของพี่นี่ทำไมพี่ต้องขอด้วยเออนะ รับปากเถอะ ว่าลูกในท้องนะให้พี่ นางบัวคลี่ด้วยความรำคาญก็เออพี่อยากได้พี่เอาไปสิจะทำอะไรก็ทำ นะคะพอบรรรับปากให้กันแล้ว ขุนแผนก็ชวนนางบัวคลี่นอนแล้วก็ไล่เวทมนต์ให้นางบัวคลี่หลับสะกดนางบัวคลี่ให้หลับ แล้วก็เอามีดผ่าท้องนางบัวคลี่เอาลูกออกมานะคะผ่าท้องแล้วเอาลูกออกมา แหวกออกท้องแล้วเอาลูกออกมา พอได้ลูกปั๊บเป็นผู้ชายขุนแผนก็พากุมารเนี่ยเข้าไปที่โบสถ์ของวัดใต้ซึ่งอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ไปทำพิธีปลุกกุมารทอง นะใช้วิธีตั้งแต่ตอนหัวค่ำจนกระทั่งรุ่งเช้า ก็สำเร็จเสร็จสิ้นได้กุมารทองแล้วหมื่นหารก็ตามมาพอดี ก็เกิดการที่ว่าจะสู้กันนะคะจะเข้าโบสถ์มาจะพังโบสถ์เข้ามาขุนแผนก็บอกว่ากุมารทองช่วยพ่อด้วย นะคะพาพ่อออกไปทีกุมารทองก็พา นะคะขุนแผนออกมาแล้วก็มาประจันหน้ากับหมื่นหารเพื่อให้หมื่นหารได้เห็นว่าตัวเองมีวิชาอาคมเยอะ ในที่สุดหมื่นหารสู้ไม่ได้ก็ร้องขอชีวิต ขุนแผนก็เห็นว่าหมื่นหารเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อตัวเองเหมือนกัน ก็ยอมปล่อยแต่บอกว่าห้าม ไปทำร้ายคนอื่นห้ามปล้นจี้คนอื่นนะ หมื่นหาญก็รับปาก ก็เป็นอันว่าได้ กุมารทอง เป็นของดีของดีสามอย่างของขุนแผนอย่างที่หนึ่งก็คือกุมารทองจำไว้ด้วยนะ ได้กุมารทองมาจากท้องของนางบัวคลี่ นะคะต่อจากนั้นตะเวนต่อไปอีก นะคะอยากได้ดาบสักเล่มหนึ่ง ก็ไปหาตะปูที่ตอกฝาโลงผีตายโหงมา เอามารวมๆกันแล้วก็มีเหล็กไหลมีอะไรต่ออะไรก็มาให้ช่างช่วยตีแล้วก็ไล่คาถา นะคะไล่เวทมนต์ไปด้วยจนกระทั่งดาบสำเร็จ พอชักดาบออกมาก็เกิดเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าฝนตกหนักก็เลยให้ชื่อดาบนี้ว่า ดาบอะไรเอกติภา ดาบอะไรลูก ดาบฟ้าอะไร ดาบฟ้าฟื้น เธอจำอาวุธของเขาให้ได้ นะคะได้ดาบฟ้าฟื้นมาแล้วเป็นของดีอย่างที่สอง ตะเวนต่อไปอีก นะคะจนไปถึงชายแดน ก็ไปเจอ นะคะนายทหารที่เขาคุมม้าหลวงเนี่ยมา ก็มีม้าตัวหนึ่งที่มันไม่ใช่ม้าหลวงแต่มันมากับฝูงของเขาเป็นม้าสีหมอก นะคะแต่เกกาเกเรเข้ากลุ่มกับใครก็เผิมก็ไปไล่กัดม้าตัวอื่นเขา จนกระทั่งผู้ควบคุมเนี่ยเขาเกิดความเบื่อหน่ายมันเต็มทนแล้ว ขุนแผนพอเห็นปั๊บว่าไอ้ม้าตัวนี้ลักษณะดี นะคะถูกต้องตามหลักเกณฑ์ทุกประการก็อยากได้ ก็ไปถามผู้คุมโอ้ยมันไม่ใช่ม้าหลวงหรอกมันเป็นม้าที่พ่อมันเป็นหรือแม่มันเป็นม้าน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเกกาเกเรน่าดูเลยท่านอยากได้ เราจะขายให้ ขายไม่แพงเลยขายถูกๆขุนแผนก็เลยรับซื้อ แล้วก็ไปดึงหญ้ามากับมือ แล้วก็ไล่เวทมนต์ นะคะให้คนรักคนหลงม้าก็หลง เสร็จแล้วก็ยื่นให้แล้วบอกว่าไปอยู่กับเราไหม พอยื่นหญ้าให้ม้ากินม้ามันก็เดินตามขุนแผนต๊อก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 เป็นอันว่าตอนนี้ขุนแผนได้ของดีสามอย่างอย่างที่สามก็คือม้า สีหมอก เห็นไหม ตะเวนด่านได้ของดีอย่างที่หนึ่งกุมารทองจากนางบัวคลี่อย่างที่สองดาบฟ้าฟื้นและสามก็คือม้าสีหมอก อย่ากระนั้นเลย มีของดีครบแล้ว ความแค้นแน่นอกนะแค้นในขุนช้างมาก เมียมันก็เอาไป นะแถมยังโดนไล่ออกอีกคืนนี้จะบุกเรือนขุนช้างล่ะ นะคะขุนแผนก็บุกไปเรือนของขุนช้าง นะคะแล้วก็พานางวันทองลงจากเรือนขุนช้าง ไปอยู่ด้วยกันในป่า นะคะ พออยู่ในป่าไม่นานนางวันทองก็ท้อง เมื่อนางวันทองตั้งท้องเกิดอาการโอกอากโอกอาก สัญชาตญาณของคนเป็นพ่อมันจะเกิดแล้ว เป็นห่วงทั้งลูกเป็นห่วงทั้งเมีย ไว้ตั้งท้องอยู่ในป่าอาหารการกินก็ลำบาก แล้วถ้าเวลาคลอดลูกล่ะ จะลำบากยิ่งกว่าไหม อย่ากระนั้นเลย สู้คดีกับไอ้ช้างดีกว่า นะคะในที่สุดก็ ขอเข้าเฝ้าสมเด็จพระพันวษาและสู้คดีกัน เมื่อสู้คดีกันก็ปรากฏว่าขุนแผนชนะ ขุนแผนชนะสมเด็จพระพันวษาตัดสินให้นางวันทองไปอยู่กับ ขุนแผน ไว้ช้างเองนะผิด นางวันทองเป็นเมียเขาตกแต่งกันมา คืนให้เขาไป นะคะก็เป็นอันว่าขุนแผนได้นางวันทองคืนแต่ขุนแผนได้คืบจะเอาศอก ได้นางวันทองแล้วก็ร้องขอนางลาวทอง ก็ขอนางลาวทองด้วย สมเด็จพระพันวษากริ้วมากไอ้แผน แค่นี้มึงยังลำบากไม่พออีกเหรอ แล้วติดมึงออกตะเวนด่านตอนนั้นไม่เพราะอีนางลาวทองเหรอ นี่ยังขอนางลาวทองอีกเหรอ ก็เลยสั่งจำคุกขุนแผนไม่มีกำหนด นะคะเอาไอ้แผนไปขังคุกไม่มีกำหนดใดๆทั้งสิ้นไม่บอกด้วยจะขังกี่ปี นะคะส่วนนางวันทองทำไงอ่ะ ผัวก็ติดคุกแล้ว ผู้หญิงสมัยนั้นเราไม่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ ต้องอาศัยสามี นะคะถ้าเราดูหนังหนังโบราณโบราณเราจะเห็นว่าภรรยาต้องตามใจสามีทุกอย่างจะมีเมียน้อยกี่คนก็ได้แล้วแต่ นะคะเหมือนกันนางวันทองก็เลี้ยงตัวเองไม่ได้ ในที่สุดระหว่างเดินทางกลับบ้านขุนช้างก็ให้คนของตัวมาฉุดเอานางวันทองไป นางวันทองก็เลยต้องไปอยู่กับขุนช้าง แต่ขุนช้างหารู้ไหมว่านางวันทองเนี่ยตั้งท้องแล้ว นะคะพอเอามาอยู่ด้วยกันท้องโตขึ้นเรื่อยๆขุนช้างก็ดีใจคิดว่าเป็นลูกของตัวเอง ข้าเก่งข้ามีลูกแล้ว นะทนุถนอมนางวันทอง นะคะจนกระทั่ง นะคะนางวันทองนี่อยู่กับขุนช้างมาได้สิบเดือน ก็เท่ากับว่านางวันทองตั้งท้อง ลูกมาสิบเดือนโดยที่ขุนช้างไม่รู้เลยว่านี่คือ ลูกของคนอื่น ประคบประหงมมาตลอด นะคะจนกระทั่งถึงวันที่นางวันทองเจ็บท้อง อ่าดูซิถ้าเจ็บท้องแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น นะคะเราไปศึกษากันต่อในคาบหน้า นะคะอ่าตอนนี้ฟังเหนื่อยแล้วคนสอนก็เหนื่อย นะคะเดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูมันจะเข้าสู่เนื้อเรื่องของเราแล้ว นะคะตอนนี้จะเข้าเนื้อเรื่องแล้วดูซิว่านางวันทองท้องสิบเดือนเป็นยังไงบ้าง เอาละค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ